ချစ်တူရေဒီနေ့ကအမေရဲ့လက်ယာငါဆုပ်ကြော်လေးကိုအမေကအจอကျွေးမပောเนาะအမေကဘလို့လောက်သွားလဲဆိုတာလေးကိုအစုံတလိုက်ကြည်เนาะမိုးအင်းညကဲဒီမှာစားမယ်เนาะကဲပရမဥဆုံးအမေကဒီ ng ားနဲ့လောက်မပောเนาะဒီ ng ားကကြတော့မုံလိုပဲခေါ်တက်ပါတယ်မုံလိုကကြတော့ကဘလိုက်လို့ခေါ်တယ်ပောเนาะပမာလို့ဘလို့ခေါ်လဲချစ်တူရေပြောပြပါဘူးเนาะ အပ်ပြီးတ pues ော့ရှိရင်တော့ဆပလင်လေးကိုဖြီးပါမယ်။အခေါ်ဝေါ်တွေမှားတော့လို့ရှိရင်လည်းခွင့်လွတ်ပေးပါဦးနော်ချစ်တို့ရင်နော်။အမေကဒီနေ့ကတော့ငဆုတ်ကြော်ကြွေးမယ်ဆိုပြီးတော့ပျော်နေတာ။တကယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်တော့ဆနှွင်းလေးနည်းနည်းထည့်ပါမယ်နော်။ပြီးရင်စားလေးနည်းနည်းထည့်လိုက်မယ်။ จุ่มหมาจุ่มหมาจุ่มหมาก็มาป่ามาปุ้ยอ่าจุ่มหมูลิเนเน่เท่ไล่แม่เนาะโอเคจุ่มหมูลิเนเน่เลยเท่ไล่แม่เนาะดูตลกแท้ป้ะเนาะเก้ตีตช่าๆจี้ไปเนาะติวีดีโอแท้มาเนาะตีตช่าๆลูกอย่าตัวท้าป่ะดิอะส่งติจี้เนาะเตเล่ดู เจ้ากังเปุย1.5โอเคปีวอลุชิยนะงบิเลเท่บะแมขอเช่าละต่อรับเนี่ยอืมงบิเนี่ยเน่ๆโอเคอะกลองเท่ปีวอลุชิยนะแล้เนเตช่าแน่เมเนาะ โอ oh, ้เน้ชอหงอายุหรือพ like ี okay, maya, ่ส่เนาะแล้ซื้อว่าเมย์งอืมมเอาเมยน้ำซุปมาอายุระ้งเมย์เลยแทเมนาะเก็บปีวาุชนะปิ้งเนยเมยปีดอเิงคืณน้นราอซีดาเสัลีนลีเย่หมูมีตีเย่เอ้ยเอ้นคู่เลียวยอปีดอมา ชาเท้าไหมเนาะกับะไขออรดนะแค่เอ้เท้าไม่เอาเม์เท้าต่นและมาตันล้มาตีงน้าไหมมีแปรอรบนะไปพอสิม่คลีดอีกอะ้าคงนาค้นาคงน 你背락ไม้เท้าติไม่ได้จับอ๋อรีจีจะပြောอ่ะป้ะเนาะเม้งกะลีนี่กะหูอ่าติทุกไอมากว่าแชปยอกดาท้าวเน่ไอฉ่ายมาท้าวญานเน่เม้งกะลีเอยงหลอเด้เม้งกะลีโซยดาไสยเอยงไสยหลอเด้ตูลิป้ะเนาะไสยเอยงหลอแตะตูลิป้ะแกโลเอไอซซี้แบทท้าวเน่เม้งกะลีโซยดาไสยมะหลอเด้เม้งกะลีป้ะเอไอซซี้อ่าไสยคาชิเด้เม้งกะลีเอไอซซี้ไสยชิเด้เม้งกะลีป้ะวะเอเจ้า เมนเทตยาบกใส่ใส่ท่าอได้หนุตมตยาบเขียนเขียนนี่ละใส่ยงปูได้หนุ่มวยาบเขียนนี่ละใส่กัอ้สิ่เราขียนแต่มเละตีฉลชิงนะพี่การลี่เท้าเน่เฉยมาเป็นบก่อนนะถึงเท้านำยางลงชิงนะไอ้ที่เมเตีชาเทใส่รอลมเลไอ้สุดท้ายเราซสมันล้อบาวีนี่เล๋ยวก่อสิ่งพายาตีเด้เบาเลยสุดหรอตอมีนย่างจย่เนาะ ตัวมีอ่ะให้หลุดเดือติงพิธาพจมียปเาดอดทำไาอโดดาอ,อบาเลสสปนเน่ส,สปลนเน่หมูเมมยอนะเอีอำำดีแน่กีแทมายอพิาออกมาปเนะเ้ยขโอ้ยอยากเโอ้ยอจจมาอยากไหมปะปะปะ Còn đồ ai xịt mà thọt khó quá Gây là thọt quá Đây cho mối hình quá. khỏe tí chất tôi nghĩ cái Ok tao đây có chi thả nó Ta có chi nó Video lên ạ xong chứ nó Sai nó khuyên mẹ ta đi lấy dạ anh là tầng nhìn xuống đây, ông ấy chắc là hên sổ, à câu lông chuí là. Hãy! A câu lông chuí là. Ta gà tu nát rô là, yuri a mene, yuri a mene, hô là, nè là, การาบาอบ๊บบบบเอยะะบ่มาณเ่าระลุ่ขอดเลยมตี้ตีลบท่าบาตใจเยอนกบ่าเบาเขอแต่ตงากับบางงานเรขอเลยมันตื่เลดูเยงาเอกมาตแวต่ตงาจย่ต่เมต่แจมป แกขอมาวอลูชี่อะซึ่งสาเนาะลูกปบาเนาะตีได้ลูชีแล้วก็ไม่ได้มาเรายืมยาไปบอกปกมาสวอเนาตตีงาเนี่ยมาเข้าถโหงาเนี่ยเลยลาซาเลยาคู่หนูกาเอกหคู่กเอกมาก่าองหนูไปตีปอมโง่แต่แบบเว่าที่กาเอกขนาดเสียมัอย่งเหมือนขนาดเสอกากลาบาวปมาณวนหงาน่ตีนี่ในี่ชิลีเนี่ยนีปางงานเลยทีไองานเนี่ยเท้าในซานกูกลางแต่ทุ่ดเราเรางา นาเปียงดาดิงาเนี่ยทาวนะป่ะเนาะกลั่กๆป้าเมทาวดาเนี่ยป่ะงาแล้วมันติดปวยคอเป็ดก็โอเคทาวลงไปวะบีตัวเราตัดเจีนี่ปิป่ะเนาะพีไล่ตาโหย้ายจีเลยอ๋องาทาวด่อมเองพีวอลงชื่องาทาวด่อมเองอคูณตรงวะยูเรียมเหนเนี่ยหมูเนนทาได้หาเรก็เปลี่ยนทาวหมดป่ะเนาะงากูจิอมทาวได้มั้ยถุยดอดซะอนาดอดซะ แต่หน้าก็ดองกับเลียดีคุณน้าตัาเนท่าเด่งเงาจีของเราเท้าเยามาเท่าแ้่แต่ในกาเนี่ย เน่ยกมยนันมาเยลจี uh ้กเ้เอเคอุ่สวยนะทาวทาบริหาดีกูทาวนีวาปีสวนะเจวกว่านะโอเคปีวาลุชินะคุณน่าดงอะทาวทาไรหาเนี้งคอกนะกทาได้กูมุยไหม

จีจีซาฉะนั้ดูสวยนะจีจีเลาเนะ่เนาะมาใจกันลเองก็เลยสวยเนาะฟุบออฟุบอแห้งอ้กะไกลยเนาะที่มาเมลเงนอะรอกะเนือดีมากมากเลยฮะ่ะ้ายย่เอ thôi ô cô lấy lâu lâu tao Cái ví cái sao tao dám trai dừng lấy ra ví เก่งมากสิค่ะลูกลาสักก็แล้วส่งตบอเรอื่อยๆนี่เปล่าเบ๊แต่ปีวารุชีนอ่ะแต่ปีนอ่ะป้ามันมาแข็ดปุ่ ป,ป,ป,ลลปลานี้เคยเห็นไหมคะอาหารแบบนี้เคยเห็น <sho> ใชเคยเห็นอาหารแบบนี้ไหมคะอันนี้เป็นอาหาราไทยไทยเรก็เก่งอยู่ใช่เหรอเป็นอาหารโบนนะคะอันนี้เรียกว่ากะกลีนะคะกะกลีเรียกเป็นภาษาหมอนนะคะกะกลีอร่อยมากไม่ใชีฟองชุ่มซึมอร่อเป็นพิเป็ด

ပါနပါန uhm ပါနပါနတောက်မောက်အဲလိုရယာမိလာတိုက်တယ်ဘွိုင်းခဏလေးစီလေးစီလေးကိုကြက်အောင်ကြုံလိုက်ရမယ်ကဲအဲဆိုတော့စီရအချက်တော်ပြီးဆိုရင်တော့ဖဲ့မယ်နော် ตาจาแทยมาจออะไรเ้งมาจออะไรอาเรมแทเ์รอย่างนะแทมาส่วนกมีไแทรอย่างไหกล้องกล้อมูโชตุเต่าจะเปแกะหมูามากนเพาะตะกก่านี่คือดอกเรืองนี่คือดอกสตา Chết rồi <laughs> mẹ Ừ Nhưng mà ni là vì ô hô, đi tên là mà À ni yào tên là mà nó Ni là mà chết mà nó mà cả chết nè Ồ sơ Ngã sơ khlơ Ngã sơ khlơ chết nè nhỏ chung เหลืองแล้วมันใกล้จะสกแล้วเจก็เมสซาโลยาโจเมสซาโลยาเฮเจ้าตอปิ๋นอเจ้าตอปิ๋นอสวยมากจริงๆจริงแฉัพลาดอะไรโอ้ยฮ่างๆเโอ้ยเนี่ยซาดิี่เฮเอเ ha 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 nghe xa xa kia to à con bì xa nhít đây ông ấy, ông ấy, ông ấy mất tiền rồi ồ mấy con khóa sân ái lộ dạ, khóa sân ái dạ bà bì kìa, anh khu đồ anh Giang dạ đồ mà xa con đây whatsapp League โหย่ดอดมาปี้ปี้ต่อมาปี้เย้ซ่ารอบเมเนาะซ่ารอบเมเนาะแกโมยิเลซ่ารอบเมหลัวๆกุกๆเนี่ยไอ้มาเวเปี้ยนไอ้เฉยมาอ้าดิเฉยมาซูหลบซ่าลงยะปี้เนาะเล็กจิเนาะโอเคตาลิซ่าเมแกขมဲเนี่ยซ่าบ่เม mũ yên gì thì mà sao vậy đó Có quá kìa cái da ta suy đi rồi cái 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 gì ạ? cá nào khnà cá lưi, cá thăn, cá ék, cá ngá, cá sa, cá cong, cá bể này, cá còn ngá cá sa là luôn rồi các sa

yêu đi gỗ, ơ, amie yêu mát, ơ, mà amie miều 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 sa miều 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 miều